ธนูจงมาว้ายสวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่ค่ะตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟไม่ดีใช่ค่ะเย้แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์
อุ๊ย
Lucky Block ห้ามตายกับพี่พีโอเคโอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนกฎกติกาของโปรเจกต์นี้นะคะก็คือเรานะคะจะสลับกันเปิด Lucky Block นั่นเองค่ะซึ่งจะมีการแข่งขันนะคะทั้งหมดสองรอบค่ะรอบแรกนะคะก็คือแข่งนับการตายค่ะรอบที่สองนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นแข่งนับธนูค่ะโอเคเธอพร้อมยัง
เออ
โอ้ยตีเขาทำไมเนี่ย
เออ
โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มดาบกันดีกว่านะคะทุกคนเขาจะสุ่มเอ่อสามรอบหนึ่งเฮ้ยดาบอะไรอ่ะ
ธรรมดา
สอง สองรอบละกันเปลี่ยนใจ <laughs> โอเคสามสามถอยไปเฮ้ยได้เหมือนเดิมเลยได้ดาบ enchant
เก็บไป เก็บไป
ทำเป็นพูด
มาตามเรา เอาทั้งหมดสามรอบเหมือนกันแล้วฮะ
เดี๋ยวนะเธอเปลี่ยนเธอเปลี่ยนดาบ enchant นะเนี่ย
เปลี่ยนอะไร
มันอยู่ไม่สุ่มเหมือนเดิมเลยอ่ะ
โอ้ยช่างมันเถอะ
อ่าก็เธอไว้ข้างบนว่ะเดี๋ยวมันก็ออกเนี่ยน่ะเห็นไหมเธอรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันต้องออกเว้ยมันอยู่ข้างบนตั้งสองอันขนาดนั้นน่ะ
สอง จ้ะ เกี่ยวอะไรวะไม่เกี่ยวมาสุ่มออกไอ้มั่ว
เกี่ยวเหอะอย่ามามั่วเออช่างมันเถอะทุกคนดาบไหนพี่ขวัญก็โหดอยู่ดีแหละอืม
โอ้ยปากดีว่ะ
เฮ้ยก็มาดีครับคนปากดีแถวนี้ก็มาดีครับ
อ้าวพูดเองนะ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 
ว้าย ไม่นะโดนรังแกอ่ะโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาเปิดเป็น ลักกี้บล็อก ธนูนะคะซึ่งพี่ขวัญก็ลองเปิดไปแล้วแหละว่ามันนะคะไม่ค่อย drop เพชรเท่าไหร่นะคะ <laughs> ว้ายเธอก็รีบจังเลยอ่ะ โอ้
<laughs>
กำลังจะอธิบายให้น้องฟังว่ามันไม่ drop เพชรก็เลยจะให้แข่งเป็นนับธนูแทนแล้วกันโอเคค่ะทุกคนเท่ากับว่าพี่พีตายไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะโอเคไปรอบพี่ขวัญเปิดนี่แน่อู้ได้ธนูมาแล้วหนึ่งอันนะ
อ่าได้
ยิงได้ปะเนี่ยอุ้ยยิงได้ด้วยโอ้
ทุย ทุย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาขัดดวงขัดลาภกันเฮ้ย
<laughs> ว้าว
เฮ้ยโอเคก็ได้มาแล้วอ่ะธนูอ้ย คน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 แย่มันต้องตายไอคนแย่เอ้ยยิงธนูไม่เก่งเลยไอคนแย่
อะไร อะไร
เอ้ยนี่แน่สมน้ำหน้าเปิดต่อดีกว่านะคะทุกคนธนูว้าย
เอ้ย <laughs>
อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
โอเคเท่ากับว่าตายหนึ่งเท่านะคะทุกคน โอ้ยแล้วจะยิงอีกทำไมเนี่ย
ว้าย
<laughs> ว้ายตายเองเฉย
เฮ้ยมันไม่ มันไม่ให้โอกาสหนีเลยอะ เปิดปุ๊บยิงเลยอะ
ตายเองเฉย คือแบบเราต้องปุ๊บยิงก่อนมันถูกปะแต่แบบมันไวมากเลยใช่ไหม
ไม่น่าทัน
ตอนนี้ก็เป็นสองหนึ่งนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าพี่ขวัญจะโดนหรือเปล่าเนี่ย อืมผมจะเปิด โอเค เอ้ย โอเค ยิงเขาทำไม
<laughs> เปิดแล้วว้าว
ขำ เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ
ได้ธนูสองอันแล้
อุ้ยไม่ได้ธนูแต่ได้เป็นหมวกมาครับทุกคนไปผมเปิดต่ออุ๊โอ้ยตกใจหมด
ว
น้องแกะเรนโบว์
ไปต่อ ว้ายจะได้อีกแล้ว
เฮ้ ย โอเคได้ธนูมาสามคันแล้วพี่ขวัญเพิ่งได้คันอ้าวว้าว
ธนูกะปิ
พี่ยิงมัน เออ ก็มาดิผมไม่ยอมตายเพิ่มหรอก มายิงเฮ้ยยิงไม่ได้ <laughs> ยิงโดนแต่น้องแกะมันยืนบังอ่ะโห
<laughs>
จบกันเลยทุกคน โอ้โห จบแล้ว โอเคสองสองตายสองสองเท่ากันนะทุกคน
เฮ้ย ใช่เปล่า?
ก็ตายสองเท่าอ่ะ เธอก็ตายสองเขาก็ตายสองอ่ะ ไปเปิด
ใช่ สามสอง เหรอ?
สามสองอะไรเธอเลยนะเดี๋ยวเธอสาม
ว้า
สามปะล่ะอยู่ๆก็อยากนับเลขเพิ่มให้ตัวเองอะเนี่ยเราอะฮะหยุดยิงได้ไหม
สามเท่า
ไม่สามสองอย่ามามั่ว
สามเท่า
สามสองเขาเปิดเรา
สามเท่า
นี่แหละอุ้ยเขาได้ธนูมาแล้ว
สามเท่า โอ๊ย ได้ดูอีกแล้้ว
อู้อู สามสองตั้งหากเอ้าเขาได้ดินนะทำไมไม่เป็นธนูอ่ะ
สามเท่า เอ๊
ไม่สามสองอุ้ยได้ธนูโอเคโอเคโอเค
ได้ดูอีกแล้ว โอเคแหละ
ทำอะไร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 อ้วน
ไม่โอเค
อย่า
พูดมาก พูดมาก
อย่าว้า
โอ้
วอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้โอ้โอ้
โอ๊ย เฮ้ย
โอเคจ๋าสี่สองเนอะ
สี่สาม
สี่สามเลยสี่สองอย่ามาโกงดิขอร้องอย่ามาโกงผมผมจะเปิดแล้วนี่แน่อุ้ยผมได้ธนูไฟมา Phoenix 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 Bow
โอ๊ย
เจ็บเป้าเจ็บเป้าอย่าเพิ่งยิงผมขอ save ก่อน <laughs> มันไปเกิดไหนเนี่ย
ผมตาย ไม่ตึ ผมไม่เกิดแล้ว ผมออกแล้ว
มันไม่เกิดได้ไงเรากลับมา
ผมไม่เกิดแล้ว ผมออกแล้ว
กลับมาก่อนกลับมาก่อนเฮ้ยทำไมคุณมีชุดอ่ะ
อ้าว เก่งอะ
เอออย่าเก่งปิด monster แล้วชุดมัน drop อ่ะดิอ้าว
ว้าว
emerald ไม่นับอยู่ดีครับเอ้ยเอ้ยกำลังจะหนีอะหนีไม่ทันนะ
โอ๊ย เฮ้ย อุ๊ ย ๆ ๆ ๆ ไม่ตาย อุ๊ย ไม่ตาย อุ๊ย ไม่ตาย
ตอนนี้ก็คือสี่สี่เท่าไหร่ละสี่สามทุกคนสี่สามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้ายหนูไม่เกี่ยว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 เฮ้ยโอเคยิงว่ะโอเคยิงว่ะโอเคไม่ตายได้ไงแสดงว่าชุดมันกันเหรอ
เออ ไม่ตายๆๆ ๆ เออ เออ เฮ้ยเมื่อไรจะตาย ใช่
เอ้ยแสดงว่าชุดโหดเอาละครับจังหวะนี้คุณต้องฆ่ามันให้ตายเท่านั้นทำไมคุณยืนนิ่งล่ะ
ผมดูก่อนไงว่าธนูไหนดีสุด
โอ้
อาตาย
ย ตายว่ะ
เอ
เฮ้ยโอเคไม่ตายเพิ่มอ่ะทุกคน
เฮ้ย อย่างงี้มีโอกาสชนะแล้วเปล่าครับ
รู้ได้ไงว่าธนูไหนดีอ่ะ
อ้าว ก็อ่านดิ มีตาเปล่า
เอามี มีตา power ไอ วี เหรอ power ไอ วี อันนี้น่าจะดีกว่านะทุกคน ลองใช้นี้ดูธนูดำ
ว้า ว เอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ
เอาแล้วว่าแล้วว่าเสียวเลยอะทุกคนจังหวะนี้ มา
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
พี่ขวัญเปิดแล้วนี่แน่
เอาแล้วเว้ย
เฮ้ย ได้ธนูมาเพิ่มครับทุกคนเหรอ ไปเปิดต่อเปิดต่อ
เอาแล้วว่ะเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เปิดแล้ว ว้าย หลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ยๆ
เอ้ยวู้ฮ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 ู้
ๆ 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 เฮ้ยเธออย่าล่อให้มันยิงเราสิ
ชุดมันสะท้อนด้วยอ่ะชุดมันสะท้อนด้วยอ่ะเขาพยายามยิงมันอยู่
เออ วิ่งไปให้มันยิง
เอ้ย ใครจะไปวิ่งให้มันยิงเราทำไมธนูมันกากทุกอันเลยวะเนี่ย ไอ้เต้าหนู อุ้ยตายแล้ว วู้ฮู้ผมรอดตายว่ะทุกคน
โอเค
ผมรอด ผมรอด ผมรอด
โอ้ย ได้เหรอ
เฮ้ย ธนูเพิ่มว่ะ ธนูจงมา
อุ๊ย
ว้าย
โอ๊ย
ธนูไม่มา แล้วผมก็ตาย โอ้ไม่นะทุกคน ตอนนี้กลายเป็นว่าการตายของเราคือสี่สี่เท่ากันนะครับผม เฮ้ย เป็นไปได้ว่ะทุกคน เฮ้ย ธนูโหดเหรอเฮ้ย
ว้าว
ได้ธนูอีกแล้ว ขอเปิดนะครับนี่แน่อุ้ย
แต้มก็สมควรชนะอะครับ
อุ้ย อุ้ย ได้ที่ขุด เปิดเลย ผมว่าต้องเปิดแล้วเดินถอยไกลๆนิดนึงอะ
อุ๊ย เราได้เพชร ได้เพชรนับไหม?
<laughs> ไม่นับเพชร ไม่นับเพชร เราเปลี่ยนเป็นนับธนูแล้วไง
แทนที่จะนับเพชรด้วยอะ ได้ตั้ง เก้า บล็อกนับ
ไม่ ไม่นับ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 
นับทำคุณพาธนูไป เดี๋ยว
ไม่นับไม่นับ
หาเพชรนับธนูด้วย
นับแค่ธนูอย่างเดียว
เพชรธนูนะตามนั้นน่ะ
ไม่ แค่ธนูอย่างเดียว นี่มันเป็นโจทย์พิเศษสำหรับ ลัคกี้บ็อกนี้เลยนะ ก็มัน drop ธนูเยอะก็เลยจะให้นับธนูแทนน่ะ นะ
กลัวเพชรน่ะสิ
ไม่รู้สินะ ก็ต้องดูกันไปอ่ะ อุ๊ย ได้ธนูอ่ะทุกคน
จบอะ ไม่ได้เพชรอะอืม
ได้ธนู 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 ว้ายว้ายว้ายเฮ้ย
เฮ้ยเออ
ชุดโอเคมันโหดอ่ะ ชุดโอเคมันกันได้อ่ะ ทุกคนไม่ตายอ่ะ ดูดิ
โอ๊ย
ไปเก็บชุดคนตายมาเฉยเลย เก็บชุดคนตายมาเฉยเลย
มาสิครับ
อย่างงี้โอเคก็ไม่ตายดิ
มาสิครับ ก็มาสิครับ มา อา
อุ๊ย ตายเฉย เอ้า แล้วทำไมนี้มัน drop ให้ แล้วพอเขาฆ่าแล้วมันไม่ drop ให้เขาอ่ะ
อุคิ
โกงวะเนี่ย เหมือนโดนโกงเลยอ่ะทุกคน
ปะโถเอ๊ย อย่าบ่นโกงครับ
ผมโดนโกงแน่นอนเลย อ่ะ ผมเปิดแล้วนะ นี่แน่ ว้าย ผมได้ปลาปลากระเป้า และน้องปลา และเบ็ดตกปลา
อะโฉอุ๊ย
นี่เขาได้ธนูอีกแล้ว
<unintelligible>
ผมเปิด เฮ้ย เฮ้ย หู ก็เกิน เกินก็เยอะเกิน ไปดิครับ เปิดดิครับ ของคุณนะครับ
ได้ครับ
อุ้ย
โบ๊ะครับ อู้
น้องหมา ผมขอธนู โอเค
อาโบ้
ผมได้ธนูมา ผมได้ธนูมา เฮ้ย ลูกธนูอ่ะ
และลูกธนู ลูกธนู
ผมขอธนู อุ้ย
เออ อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับ
มันเกิดขึ้นไวมากทุกคน มันเกิดขึ้นไวสุดๆไปเลยอะแบบไม่ทันได้ตั้งตัว พี่กลายเป็นพี่ตายเยอะกว่าอีกแล้วอะเปิดดิเว้ย
เออเห็นลูกธนูนี้ปะ โอ้
โอ้โห ยิงแบบรัวด้วย
โอ้ยโอ้ยใจเย็น
ถ้าว่าเคไม่มีชุดนะเขาบอกแล้วว่าเคตาย
โอ้ย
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 ยิงอย่างดุแล้วว้าหนูไม่เกี่ยวมายิงหนูทำไมเนี่ย
ยัง
อยากสังเกตอาการโอ้มันยิงดุมากเลยอ่ะ มันยิงออกมาทีแบบลูกธนูเพียบเลยทุกคน โอเคจัดการได้หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยตายว่ะ
เอ้ ย
ขอละกัน
เฮ้ย ขี้โกง
<laughs> เอาไว้แค่หมวก <laughs> ไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคนไม่ไหวแล้ว
<chuckles>
ต้องการปะทะเว้ย เออลูกธนูได้ธนูอีกแล้ว
กระจอกอ่ะ
ธนูเราไม่เห็นดีเลยอ่ะทุกคน โอ๊ยน้อง โอ๊ยหมา
สรุปนับเพชรเนาะ
โอ๊ยไม่นับ ไปเปิด
ไอ้นะนับเพชรเหรอเยี่ยมเลยนะ
บอกว่าไม่นับ นับแค่ธนู
เจมชนะแน่เลย
โอ๊ยก็ได้ธนูอีกแล้วอ่ะโอ๊ยผมก็ได้ธนูเหมือนกัน ธนูอะไรวะเนี่ยแหน่ลองอีกแล้ว
รู้นะ
ลองเก่ง ลองของเก่ง <laughs> ลองไปไหนอะแล้วรู้ได้ไงว่ามันแรงไม่แรง
มันต้องแรงสักอันหนึ่งอ่ะ
<laughs> ขอลองบ้างดิ เฮ้ยไม่ตายจริงเหรอทุกคน มันดุเกินไปปะเนี่ย แน่จริงถอดชุดดิ ชุดนั้นมันเป็นชุดที่เขาปิด monster อ่ะ เธอไม่ได้ฆ่ามันตายเองอ่ะ
มันตายมันโดนไฟไหม้ตาย
ไม่ มันเป็น ไม่ มันเป็นชุดที่เขาเห็นเธอเก็บตั้งแต่ชุดที่มันมี monster เยอะๆแล้ว
แล้วก็
เธอทิ้งดิแน่จริงอ่ะ
ก็มีก็มีก็มีชุดที่เขาฆ่าได้อีก
มันก็มีชุดที่เธอฆ่า แต่มันไม่เต็มตัวเขารู้
เต็ม
ไม่เต็ม
เต็ม
เถียงไปเท่านั้นเอาทุกคน ตามมาละหุ้ย โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลย
โอ้ย
โอ้โห เฮ้ย ผมไม่เกี่ยว ผมมีชุดกันแล้วว่ะ ผมไม่กลัวหรอก
ไอหมา
หมาไปไล่กัด
ตูดไถพื้น
หมาไปไล่กัด <laughs>
ตูดไถพื้น
หมามันไปไล่กัดน่ะ อู้หมาตาย เอ้ย มาทุกคนเปิดต่อ นี่แหละ ว้าย ได้จริงด้วย เอาไปหนึ่งนัด เอาไปสองนัด ลงมาดิ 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 เอาไปสามนัด อุ้ย ไม่โดน ว้าย ไอ้เจ้าหนู โอเค แล้วจะยิงมาทำไม
อะไร
เธอยิงมาเขาเห็นนะ ยิงมาต่อเลือดเขาเนี่ย ถ้าเขาตายนะ เขาจะไม่นับนะ
มั่ว
ไม่ต้องมามั่วเลย กล้องมันเห็น จอเขาเห็น <laughs> มั่วอะไรได้ยิงมาอีกแล้วเนี่ย หมั่นไส้ว่ะทุกคน สักโบ๊ะไหมสักโบ๊ะไปโดดโดดลงไปตบหัวข้างล่างเนี่ย
อะไรจักโบ้เหรอฮะ
<laughs> มา ฉันไม่ตายแล้ว ไม่ต้อง อืม โอ้
อะไร อะไรอะไร
ย โอเคผมเปิดอุ้ย ผมได้ธนูเพิ่มอุ้ยธนูอะไรอ่ะอุ้ยธนูไม่เท่าไหร่ ไปครับไปครับไป stage ต่อไปกันโอเคค่ะทุกคน stage นี้นะคะเราจะสุ่มเปิดสิบห้ากล่องนะคะไปเริ่มค่ะ
โยกเยกเอยน้ำท่วมไม่ อะไรเหรอ
เริ่มสิบห้ากล่องเปิดสิ
ได้เลยสิบห้ากล่อง ว้า
โอเคกล่องแรกของเขาไม่นะได้ดินมาอุ้ยกล่องที่สองของเขาอ้าแอปเปิลทองมาทำอะไรวะเนี่ยอยากได้ธนูอยากได้ธนู
ว จะ ว้า วจะละ
เฮ้ยได้ธนูอีกแล้วเหรอกล่องที่สามอ้า เอ้ยเจ้า monster อย่าอย่าคิดจะมาทำร้ายฉันเป็นไงล่ะกล่องที่หกโอเค
ก่อนที่หก
เฮ้ยได้ธนูอีกแล้วอ่ะโอเคได้ธนูเยอะมากเลยอ่ะกล่องที่หกพี่ขวัญอ้าวเปิดมาแล้วมันได้เป็นกล่องมาอีกอะเขาสามารถเปิดต่อได้เนาะ
ว้า ว พูดเองเออเอง
กล่องที่หกเขาโอเคได้ธนู
โอ้ที่ที่
กล่องที่เจ็ดว้าย
โอ้ย
สู้ๆนะ
กระจอก
เฮ้ยเฮ้ยโอเคไม่ตายเพิ่มจริงๆว่ะโอเคกล่องที่เจ็ดพี่ขวัญโอเคค่ะธนูธนูไป
บอกเลย ของที่ที่
แปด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 
อ่าพูดว่าอะไร
เร็วๆกล่องที่แปดอะรีบเปิดหน่อย
เป็ด
โอเคกล่องที่แปดครับผมโอ้
โอ้ยอันนี้เขาได้กล่องมา
โอ้ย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 นายนาย นายอย่ายิงเราสินายอย่ายิงเราสินี่แน่นายตายไปซะไปครับผมกล่องที่เก้าผมเห็นนะคุณยิงผมอะ
เก้า
เฮ้ย เก้าพี่ขวัญ เฮ้ย potion potion อะไรก็ไม่รู้โอ้ยตีทำไมกล่องที่สิบ
จี๊ด
โอ้
เอ้
กล่องที่สิบของเขาธนูธนูธนู
ย
กล่องที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดว้า
ธนูปะ
วจะด
เฮ้ยสิบเอ็ดพี่ขวัญว้ายบ๊อบ
ู
ค่อยๆคุยกันนะบ๊อบนะบ๊อบค่อยๆคุยกันนะ เออบ๊อบแตกตื้อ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 ต่อไปสิบสาม
<chuckles> สามว้า
ว้าย
วว้าวน่ากลัวจังเลยโอ้ว้าว
เกลียดว่ะเกลียดว่ะ
น่ากลัวที่สุดเลย
เฮ้ยฉันไม่เกี่ยว
น่ากลัวที่สุดเล
ฉันไม่เกี่ยวไปเคลียร์กันเอง
ย โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวมากค่ะ ไปไหนแล้วนะ ไกลที่เป่ง
ทำไมธนูโอ้โหกระเด็นไกลเกิน
โอ้ย
เออเออมันไม่ตายแล้วแหละปิดให้ แหม
อ้าว
โอ้ยชุดเธอขนาดนี้ยังไงมันก็ไม่ตายอยู่แล้วป่ะเนี่ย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 รอบทำร้ายอีกแล้วคนเราอ่ะรอบทำร้ายรอบทำร้ายรอบทำร้ายแป๊บได้ไหม
<chuckles> ว้าย
เฮ้ย
ว้ายว้าย
อาจจะโดนลาวาเผาตายทุกคนมาช่วยลุ้นกันเถอะอาจจะโดนลาวาเผาตายก็เป็นได้เขาจะตายเพิ่มอีกหนึ่งครั้งหรือเปล่าเขาจะตายเพิ่มอีกหนึ่งครั้งหรือเปล่า
เอ้ย
ตาย
โอ๊ย เลือดเลยเหรอ เลือดหายไปครึ่งดวงเลย อุ๊ย คัน อุ๊ย อุ๊ย โกงเหรอ
หมั่นไส้โอ้ยเอาสิบห้า
จะเปิดแล้วเหรอ?
สุดท้าย เออเขาเปิดไปแล้วสิบสี่อ่ะอ้าวงั้นเธอก็เปิดสิบห้าไปแล้วดิ
อะ
เธอไม่เปิดสองกล่องเลย
ไม่เมื่อกี้เราเปิดสิบสี่ ก็อันนี้ไง อันนี้กล่องแรกที่เราเลือกอะ ไอ้นั้นมันเบิ้ล ไอ้
เธอเปิดไปแล้วดิมันต้องไปตาเขาดิ
อ้าว ก็อย่าง สิบห้า เมื่อกี้ สิบห้าจริง
เธอโกงฉันหนึ่งกล่อง
เราเปิด สิบสี่ ไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวที่เปิดไอ้ลาวา
เธอโกงฉันหนึ่งกล่อง ใช่เหรอ
เอ๊ย ไม่ใช่ไอ้ monster สิบสี่
ใช่เหรอไม่รู้ทุกคนจำไม่ได้ช่างมันเถอะไม่เป็นไร
อะ ให้อีกกล่องหนึ่งอะ
เออมันต้องเป็นของเขาอีกกล่องด้วยเพราะรู้สึกว่าเขาก็เพิ่งจะเก็บของแล้วเธอก็เปิดอันนั้นเลย
อาๆ ๆ อา ๆ
ว้ายแล้วไม่ได้ monster วันเนี่ย
โอ๊ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นธนูผมไม่โหดอ่ะเปิดมาทำไมได้ monster เนี่ยได้ธนูเพิ่มยังจะรู้สึกดีใจสักกว่าโอเคไปครับผมเล่นกันต่อครับผม
ระวัง <chuckles>
<laughs> ระวังตัวแตกอุ้ยเขาโหดเกินว่ะทุกคนเขาโหดเกินว่ะ
ระวัง จะ ตาย
ไม่รู้ตัวมันตายแล้วอ้ามาเหมือนกันว่ะบอกเลยว่าถ้าไม่มีชุดก็คือแตกอะทุกคนแต่นี่คือมีชุดมันก็สบาย
ไม่ มันยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย
ไอ้หนูอ๋อฉันยิงไม่โดนยิงไอ้หนู
เออ มันจะตายห่ำเป็ด
ไอ้หนูเออตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยยิงมาทำไมเนี่ยโอ้
ใครยิงมั่วเนี่ย
เปิดก่อนเลยแล้วกันช้ามีคนช้า
เปิดก็
<laughs> ว้ายตัวนี้ไอตัวที่มันยิงรัวๆป่ะเฮ้ยหนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวหนูมาเจอเกียว
ไม่ จือเจียว
ไปจัดการมันไปจัดการมันไปจัดการมัน
เนี่ยไม่ตายสักที
เอ้
ทำไมไม่ตายวะ
ย
เฮ้ย ตายสักทีสิ
โอ้ย
เมื่อไรจะตายวะ
เออเมื่อไหร่จะตายวะล่ะอยากเน้นปะ
อะไร อะไร
อยากเน้นปะอยากเน้นที่หัววะ
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยทำไมยิงธนูแม่นจังวะ
<laughs>
โกงวะเนี่ยเราอะ
อะไร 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 อะไรอะไร
เบื่อว่ะทุกคนเบื่อเปิดแล้วลักกี้บ็อกอะไม่จบสักทีวันนี้
<laughs> ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา
เปิดแล้วลักกี้บล็อกอะโอ้ย monster อีกแล้วอุ้ยยิงพลาดอุ้ย
เฮ้ย มันไปนู่นแล้ว เธอไปตีเลย
ก็กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่ใครโกงวะไม่มีใครโกงสักคนเพราะมันชิลเกินอ่ะไม่มีใครทำอะไรเราได้เลยอ่ะโอ๊ยก็มาดิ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 
โกงเหรอโกงเหรอ <laughs> โอ๊ย จะแตก
โอ๊ยเอาชุดเตะเหรอเลิกเล่นเลิกเล่นไม่เอาไม่ตี
<laughs> ถ้าธนูเสมอก็คือนับต่อจากไอ้นี่ใช่ไหม
เพราะว่ามันคือลัคกี้บล็อกธนู ไม่นับอะไรแล้ว แค่ธนูน่ะ
ผิดไง
นับขยันนับเหลือเกิน <laughs> โอ๊ย
โอ้ย
ตายแล้ว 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 มันตายแล้ว เย่ มันตายแล้ว อุ้ย ติดสถานะจมน้ำอ่ะ สี่สิบวิอ่ะ อย่าบอกนะว่า
ตาย
อย่าบอกนะว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
อย่าบอกนะว่าผมจะตายนะ โอ๊ย ไม่ไม่ไม่
เออ
ผมจะไม่ตายเว้ย
ห้ามหลีห้ามหลี
คนเราอ่ะ คนเราอ่ะ
ห้ามหลีครับ
มันมีแอปเปิลอ่ะ
ห้ามหลี
ก็กินแอปเปิลดิ
ห้ามหลีได้ธนูมา
<laughs> เปิดต่อเลยละกัน อุ้ยได้ทองและบล็อกบาเรีย
ปักทอง
ไปต่อละกัน โอ้โห มาอีกแล้ว monster มาเก่ง
อ๋อ
มาเก่งมาเก่ง
โดน ครับโอ้ย
มาเก่ง มาเก่ง อ่า ขยันมา ขยันมา ตายแล้ว ตายด้วยความรวดเร็ว อุ้ยทุกคนสถานะจมน้ำมันก็หายไปแล้วล่ะ
เจอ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 
กล่องสุดท้ายครับผม อู้
ว้าวว้าว
เฮ้ย ยิงมันให้ตายเลย นาย นายเราไม่เกี่ยว
กูเท่าไหร่แล้วเนี่ยการตายเราเท่ากันใช่ไหม
โอ้ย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 ไม่ไม่ไม่เขาตายเยอะกว่า โอ้ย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 
อ๋อ <laughs> แต่ยี่ก็หวานหมู
ตามนั้นแหละครับผม
หมูหวานแล้วมันอยู่ที่หนูจะดู
อุ้ย แต่พี่รู้สึกว่าพี่น่าจะแพ้ธนูโอเคนะ เพราะว่ารู้สึกว่าธนูไม่ได้เยอะกว่า <laughs> อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับทุกคน ธนูที่เรามีทั้งหมดยัดเข้าไปเลยนะครับผม <gasps> โอเคไปไหน
อะไรเหรอ
โอเคไปเก็บธนูจาก monster เหรอ
เปล่าไม่มีนี่
เอ๊ะ
อะไรเหรอ
<laughs> แพ้ว่ะ
เอ้ยเรา
<laughs> โอ๊ย แพ้รอบข้ามอีกแล้ว โห อะไรกันครับเนี่ยทุกคน ทั้งรอบการนับการตายพี่ขวัญก็ตายเยอะกว่าพี่พีหนึ่งชีวิตนะคะทุกคน แล้วก็รอบนับธนูพี่ขวัญก็ธนูน้อยกว่า โอเคค่ะทุกคน ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย